ซึ่งวันนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียวค่ะ เราจะชวนกันเข้าฟาร์มโคนมนะคะของไอดอลคนรุ่นใหม่ค่ะ น้องต๊อบนะคะรสิตาจรดลนะคะ เจ้าของฟาร์มกาลครั้งหนึ่งฟาร์มนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ซึ่งเรื่องราวนั้นน่าสนใจนะคะ เพราะว่าเธอเริ่มต้นทำฟาร์มเพียงแค่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็ประสบการณ์นั้นเนี่ยนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวเจออุปสรรคมากมายนะคะ จนวันนี้นั้นเนี่ยกลายมาเป็นไอดอลของคนรุ่นใหม่นะคะ ในการใช้เทคโนโลยีมาต่อยอดธุรกิจนี้นะคะ ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเธอกันนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ที่รับฟังอยู่ตอนนี้นะคะ นอกจากทางสถานีวิทยุเครือข่ายอสมททั่วประเทศแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามารับชมนะคะ ผ่านทางเพจนะคะ ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ทางแฟนเพจเราไลฟ์สดกันอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง Thinkingradio นะคะ เพราะว่าน้องต๊อบก็จะเข้ามาเห็นภาพบรรยากาศสดๆผ่านระบบซูมกับเราด้วยนะคะ ตอนนี้ไปทักทายเธอพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องต๊อบค่ะ สวัสดีค่ะน้องต๊อบค่ะ ไม่แน่ใจ
ค่ะพี่บิวได้ยินไหมคะ
โอเคค่ะ สัญญาณชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวเช็คสัญญาณกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะชัดเจนดีค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มต้นอย่างนี้นะคะ พี่เกริ่นนำไปละนะคะ ว่าจริงๆประเด็นของน้องต๊อบนั้นน่าสนใจมาก แล้วก็น่าจะเป็น เรียกได้ว่าประสบการณ์นะสำหรับคนที่จะเริ่มต้นธุรกิจด้วยนะคะ ถามนิดนึงก่อนที่จะมาทำกาลครั้งหนึ่งฟาร์มนั้นเนี่ยนะคะ จุดเริ่มต้นมันมาจากอะไร เพราะว่าเท่าที่ทราบคือน้องต๊อบไม่ได้ทำ ไม่ได้มีพื้นในเรื่องของการทำฟาร์มโคนมมาก่อนเลยด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆตอนตอนจุดเริ่มต้นเนี่ยมัน หลักๆมันก็มีแค่ว่าคือธุรกิจของพ่อของแม่ต๊อบอะมันเป็นธุรกิจการบริหารแบบกงสีใช่ไหมคะเป็นธุรกิจครอบครัว แล้วคราวเนี่ยครอบครัวแต่ละคนก็คือขยายใหญ่กัน กันขึ้นแต่ละพี่น้องแต่ละคนก็เริ่มมีการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วมันกลายเป็นว่าเออรูปแบบการบริหารแบบเนี้ยมันมันเริ่มไม่เหมาะ มันเริ่มไม่เหมาะกับเราอะไรทำนองนี้ค่ะเราก็เลยเออถ้างั้นก็แยกออกมาเลยแยกออกมาเลยแล้วก็มาตั้งเป็นฟาร์มโคนมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงจริงๆแล้วอ่ะก็คือมันก็มีโจทย์อยู่เพราะว่าการการจะมาเลือกอาชีพนี้อะค่ะ ต๊อบอ่ะ ได้โจทย์มาว่าพ่อแม่อยากให้อยู่ใกล้ๆ ใช่เพราะว่าเพราะว่าแบบคือพอเราบอกว่าเราจะไปทำงานข้างนอกอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็คือหน้าหน้าบึ้งละเศร้าละตีหน้าเศร้ามาละ <laughs> เราก็เลยโอเคงั้นโจทย์คือมันต้องมันต้องอยู่ใกล้บ้านมันต้องเป็นอาชีพที่ใกล้บ้าน
ค่ะ <chuckles>
ใช่ค่ะก็เลยมาเป็นเกษตร
ค่ะ อ่า อันนี้ก็เลยก็เลยเป็นที่มาที่เราก็เลยเลือกฟาร์มโคนมนะคะ
ก็เลยกลายเป็นฟาร์ม
ทำไมเราถึงเลือกของเลือกธุรกิจฟาร์ม เพราะว่ามีธุรกิจตั้งหลายอย่าง แล้วก็มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจเดิมที่พ่อแม่เราทำด้วยอะค่ะ
ค่ะก็คือก็คือแบบตอนสมัยนั้นเนาะต๊อบก็มองว่าคือที่เนี่ยมันก็เรียกว่าเรียกง่ายๆว่าชนบทบ้านนอกเงี้ยค่ะเราจะหาเงินได้ยังไงอ่ะแบบ จะหาเงินได้ยังไงจากจากพื้นที่ทำเลแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมองแล้วก็แล้วก็ไปเห็นแบบว่าเพื่อนพ่ออย่างเงี้ยค่ะเขามีฟาร์มโคนมแล้วเขาก็เออชีวิตเขาก็
ค่ะ
happy ดีนะแล้วตัวเราอ่ะไป ไปเห็นฟาร์มไปเห็นวัวไปเห็นวัวแล้วเรารู้สึกว่าเรา happy เราแบบ
อืม
เราชอบเรารักสัตว์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยเลือกแบบอืมทำฟาร์มโคนมก็ได้แล้วก็ทำใกล้ๆบ้านมันก็กลายเป็นเข้าแก๊ปพอดีว่า เออทุกคน happy พอเป็นอาชีพนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะทุกคน happy แต่ว่าพอเราได้มาทำจริงๆนั้นเป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าน้องต๊อบเจอโอ้โห นานาปัญหาอุปสรรคมากมายทีเดียวนะคะอยากให้ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนิดนึงว่าเจออะไรมาบ้างตั้งแต่ day วันแรกที่เริ่มตัดสินใจทำฟาร์มโคนมตั้งแต่อายุน้อยมากแล้วไม่มีประสบการณ์เลยอะค่ะ
โอ้โหแบบคือคือตอนแรก คือด้วยความที่สมัยนั้นต๊อบก็เด็กเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้มองว่าตัวเองเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มองว่ามองว่าตัวเองก็คือแบบ เก่งระดับหนึ่งอ่ะก็คือหลงตัวเอง
<laughs> มั่นใจในตัวเองอะไรมีความมั่นใจในตัวเองใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะคือมั่นมั่นใจแล้วด้วยความที่แบบว่าเรามั่นมั่นใจเกินไปอ่ะพอเราเริ่มเริ่มมาลงทุนแล้วเราก็คิดน้อยเกินไปคิดว่าวัวมันก็แค่ให้อาหารรีดนมแล้วก็ขายนมแค่นั้นแต่พอมาทำจริงมันกลายเป็นว่าความรู้เราอ่ะยังแบบ
อืม ค่ะ อืม
ยังน้อยมากน้อยมากจริงๆคือวัวป่วยเป็นอะไรเราแบงค์เราไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย แล้วมันก็กลายเป็นว่าเออทุกคนทุกคนสามารถเข้ามาหลอกเราได้ ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารวัวเรื่องขายวัวเรื่องการดูแลวัวรักษาวัวอย่างเงี้ยค่ะคือ
ค่ะ
เขาก็เห็นว่าเราเป็นแบบว่า ไอเนี้ยไม่รู้อะไรหรอกไอเด็กคนเนี้ยมันไม่รู้อะไรก็เข้ามาแบบ
อืม
<laughs> เข้ามาหลอกเข้ามาเอาเปรียบอย่างเงี้ยค่ะแล้วคราวนี้มันก็มันก็กลายเป็นว่าโอ้ยเราเสียเรามีแต่เสียกับเสียแล้ว
ค่ะ
เสียเงินไม่พอเสียวัวด้วย
อืม
ใช่ค่ะปัญปัญหาคือแบบว่า ตั้งแต่วันแรกที่มาทำฟาร์มคือตอกก็เจอแบบเจอทำนองเนี้ยตลอดเลยเดี๋ยวโดนหลอกเดี๋ยวโดนหลอกเนี่ยค่ะก็กลายกลายเป็นว่าเออหลักๆก็คือเราไม่มีความรู้อะแหละ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอโอ้โหโดนโดนหลอกมีประสบการณ์ที่แบบหลากหลายมากนะคะแล้วก็ช่วงแรกก็คือแทบจะไม่ได้เขาเรียกอะไรขาดทุนชัดเจนมากในช่วงแรกเลยใช่ไหมคะน้องตอบคะที่ทำ
ใช่ค่ะไม่ไม่มีไม่มีรายรับเลยมีแต่รายจ่ายแล้วก็บวกกับแบบ
ค่ะ
โดนโรคระบาดด้วยกับวัวใช่ค่ะก็แบบเอาเอาอะไรไม่อยู่เลยไม่สามารถ
อืม
control อะไรได้เลย
ค่ะใช้เวลาอยู่กับตรงนั้นนะกี่ปีแล้วเราหลุดจากตรงนั้นมาได้ยังไงพอเราโดนหลอกเราเจ็บซ้ำมีปัญหาเรื่องขาดทุนทุกอย่างประเดประดังทำไมถึงไม่เลิกล้มเลิกงั้นไม่ทำละไปทำอย่างอื่นทำไมเราถึงยังยืนหยัดและตั้งมั่นที่จะทำต่อและแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงคะแชร์ให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะก็คือคือคือตัวต๊อบเนี่ยเป็นเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นคนแบบเป็นเด็กนิสัยที่แบบชอบเอาชนะมาตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแล้วก็บวกกับที่แบบพ่อลงทุนให้อะก็คืออาชีพเนี่ยพ่อต๊อบอะลงทุนลงทุนให้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเราจะเอาเงินพ่อมาเททิ้งมันไม่ได้
อืม
ก็เลยต้องไปต่อแล้วก็หาความรู้ไปเรื่อยๆค่ะคือคือสุดท้ายอ่ะ สุดท้ายอ่ะพ่อต๊อบก็แนะนำว่าลูกอ่ะต้องทำให้ได้ทุกอย่างนะไม่งั้นลูกก็จะวนเวียนอยู่กับอยู่กับหลุมแบบเนี้ยหลุมดำที่แบบโดนเขาหลอกโดนเขานู่นนี่นั่นโดนเขาเอาเปรียบเนี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มศึกษาจริงจังเลยว่า
ค่ะ อืม
ถ้าวัวป่วยโรคนี้โรคนั้นเราต้องทำยังไงเริ่มมีเริ่มไปหาไปหาอาจารย์หาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มศึกษาเริ่มฝึกฝึกทำคลอดวัวเองเป็นครั้งแรก
อืม
ฝึกสะสมมาเรื่อยๆก็กว่าจะอยู่ตัวก็ราวๆปีกว่าอะค่ะ
ค่ะ
ปีกว่าถึงเริ่มถึงเริ่มอยู่ตัวแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าต๊อบต๊อบจะแบบว่ามาถึงปุ๊บพลิกเก่งปั๊บนะต๊อบก็จะยังมีพลาดไปเรื่อยๆพลาดเรื่องใหม่ๆเรื่อย
อืม ค่ะ
ๆใช่ค่ะแต่ก็แบบไม่เน้นว่าเน้นว่าเราเราเจอปัญหาแล้ว
เราไม่ย่อท้อเราสู้เราลุยเราจะพยายามศึกษาหาความรู้
ใช่ค่ะ ปัญหามีไว้แก้อย่างนั้นเลย
อา ค่ะ
ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้ถอย
อาเราใช้เวลาในการแก้ปัญหาหรือเรียนรู้ทุกอย่างจนเรารู้สึกว่าฟาร์มเราเริ่มไปได้เริ่ม stable แล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะน้องต๊อบนานไหมหรือว่าในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างนอกจากความฮึดสู้ของเราแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เออเราต้องใช้มากเป็นพิเศษคะเผื่อแชร์ให้คนที่กำลังเจอปัญหาแล้วรู้สึกท้อถอยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะถ้าระยะเวลาที่ต๊อบมองว่าแบบต๊อบเริ่มนิ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อยู่ราวๆสี่ปีเลยค่ะ
ค่ะโอ้พอสมควรเลย
ใช่ สี่ปีแต่ก็ก็แต่ก็อย่างที่บอกค่ะก็ยังมีพลาดอยู่บ้าง
ค่ะ อืม
แต่ก็แต่ก็เอาอยู่ก็ยังพลาดแบบว่าเอออย่างน้อยอย่างน้อยๆเราไม่พลาดเรื่องเก่าเราพลาดเรื่องใหม่
ค่ะ
เราจะไม่โง่กับเรื่องเดิมๆ <laughs> ทำนองนั้นค่ะ
อา
ส่วนที่ว่าแบบว่าที่แบบต๊อบผ่านมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือต๊อบอ่ะมีกำลังใจที่ดี
ค่ะ
คือเวลาที่เวลาที่แบบว่าเราเราเจอปัญหาหนักๆอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งแหละต๊อบมีพ่อที่แบบว่าคอยให้คำปรึกษาพ่อจะคอยบอกต๊อบตลอดว่าพ่อก็เคยพ่อพ่อก็เคยพลาดแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าพ่อพ่อไม่เคยถอยนะเราก็แค่แก้ปัญหาไปเรื่อยๆค่อยๆแก้ไปอย่างแบบอย่างวันเนี้ยเรามองว่าแบบมันแย่มากอะแต่พอเราตื่นเช้ามาเรื่องใหญ่เรื่องเรื่องเรื่องนั้นในเมื่อวานมันกลายเป็นเรื่องที่เล็กลง
ค่ะ
พอผ่านมาอีกวันมันเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พ่อก็จะแบบว่าให้กำลังใจต๊อบตลอดแล้วก็ ทั้งทีมทีมท็อปทั้งแฟนท็อปทั้งคนงานอะไรเงี้ยเขาก็แบบพร้อมพร้อมที่จะไฟไหนเจ้จะให้ทำอะไรบ้างมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
เออเราเรามีทีมที่ดีเรามีกำลังใจที่ดีมันก็เลยผ่านมาได้
ค่ะก็คือกำลังใจที่ดีจากครอบครัวแล้วก็ทีมเวิร์กนะทำให้เราผ่านปัญหาทุกอย่างแล้วค่อยๆเรียนรู้จนวันนี้ก็ถือว่ามีความเชี่ยวชาญระดับหนึ่งละทำทุกอย่างด้วยตัวเองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใช่ไหมคะปัจจุบันนี้กระนั้นกาลครั้งหนึ่งฟาร์มมีมีวัวทั้งหมดกี่ตัวแล้วก็ Product เราอะไรตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วก็เห็นบอกว่าความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งพอด้วยความเป็นคนรุ่นใหม่เห็นบอกว่ามีการใช้ เอ ไอ หรือเทคโนโลยีเข้ามาใช้ด้วยใช่ไหมคะเอาสเกลของวัวก่อนตอนนี้เราเลี้ยงวัวทั้งหมดเท่าไหร่คะน้องต๊อบคะที่ฟาร์ม
ตอน ตอนนี้วัววัวต๊อปจะอยู่ราวๆรวมกันรวมทั้งฟาร์มค่ะจะอยู่ราวๆเจ็ดสิบตัวค่ะ
ค่ะเจ็ดสิบตัวนะคะแล้วเรารีดนมเราเราเอ่อทราบว่าก็จะมีผลิตภัณฑ์นะเป็นผลิตภัณฑ์นมเป็นโยเกิร์ตเป็นชีสค่ะมีผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดปริมาณมากน้อยขนาดไหนคะน้องต๊อบคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะตัวตัวผลิตภัณฑ์อ่ะต๊อบก็จะเอานมจากฟาร์มที่แบบว่าต๊อบคัดคัดเกรดดีๆเลย
ค่ะ
เอามาผลิตเนี่ยก็จะเป็นจะมีนมพาสเจอไรส์
อืม
มีโยเกิร์ตแล้วก็มีมอสซาเรลล่าชีสค่ะ
ค่ะ
ส่วนเออตัวที่เป็นผลพลอยได้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นปุ๋ย
อืม
ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยมูลวัวนมแต่ว่าต๊อบอะจะจะไม่ได้ขายแค่ปุ๋ยธรรมดาต๊อบจะนำไปผ่านกระบวนการการหมักที่ที่จะทำให้สามารถต้นไม้สามารถดูดซึมได้ดีได้ดีกว่าเดิมสามารถใช้ได้ทันทีหรือแม้แต่ไส้เดือนก็เอาไปเอาไปกินได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ก็จะก็จะแบบแปรรูปเป็นเป็นเพิ่มมูลค่าไปแบบนั้น
ค่ะคือเน้นเรื่องของความครบวงจรด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพี่มองว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะจากข้อมูลก็คือประเด็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีแล้วก็นำ เอ ไอ เข้ามาใช้ทั้งระบบการเลี้ยงวัวหรือมาพัฒนาเครื่องมือเพราะฉะนั้นเนี่ยกาลครั้งหนึ่งจะไม่ได้มีแค่ตัวนมพาสเจอไรส์มีผลิตภัณฑ์ Product อย่างเดียวแต่ว่ามีอุปกรณ์ที่ส่งขายให้กับเรียกได้ว่าผู้ที่ทำฟาร์มหรือว่าเกษตรกรด้วยใช่ไหมคะเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะว่ามันเริ่มต้นมาจากอะไรและใช้อะไรบ้างค่ะ
ใช่คือจริงๆเนี่ยมันเริ่มจากมันเริ่มจากด้วยความที่ป๊อปเนี่ยเออขี้เกียจแบบลูกคุณหนูไม่เคยทำไม่ค่อยได้ทำงานหนักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมปกติก็จะโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
เออแล้วด้วยความที่ตัวเราอ่ะแบบเราอยากเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นพอเรามาทำฟาร์มอ่ะเราเห็นเลยว่ามันลำบากมันเหนื่อยมาก
ค่ะ
เราอยากมีคุณภาพชีวิตที่แบบที่ดีขึ้นเราก็เลยมองว่าเออมันมันควรจะมีเรื่องเครื่องจักรที่มาช่วย
อืม หาเครื่องทุ่นแรงใช่ไหมคะหาเครื่องทุ่นแรงมาช่วยเราอ่าค่ะ
ลดความผิดพลาดในการทำงานใช่ ใช่ค่ะก็จริงๆเริ่มจากแค่เครื่องจักรเพราะว่าพ่อพ่อพ่อต๊อบกับแฟนต๊อบอะมีความรู้พื้นฐานเรื่องช่าง
อืม
ใช่แล้วก็เริ่มจากเครื่องเครื่องจักรเล็กๆน้อยๆในฟาร์มพวกเครื่องแยกกากพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วต่อมาเราก็เริ่มพัฒนาตัวเองมาเป็นทาง เอ ไอ
อืม
เอ ไอ นี่ก็คือทั้งเรียกทั้งเพื่อนทั้งฝูงอะค่ะมาช่วยกันคิดอย่างนี้เลย <laughs> ว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะแบบเราจะจับพฤติกรรมสัตว์ต่างๆได้เราจะรู้ว่า
ค่ะ
วัวตัวเนี้ยมันเป็นอะไรมันป่วยหรือเปล่าหรือว่า
อืม
หรือว่ามันเป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันจะได้เราจะได้แบบว่าลดลดความผิดพลาดของของตัวคนก็คือคอมก็จะรู้เลยว่าวัวพร้อมผสมผสมเทียมได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม เอ ไอ ที่เข้ามาใช้นั้นเนี่ยจริงๆแล้วเห็นบอกว่าน้องต๊อบเองก็ศึกษามาจากต่างประเทศซึ่งเขามีแต่ว่าโอ้โหถ้าเราจะนำตรงนั้นมาเลยเนี่ยต้นทุนมันค่อนข้างสูงก็เลยมาพัฒนานะคะกับทีมกับผู้เชี่ยวชาญต่างๆเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม เอ ไอ ที่ว่ากระบวนการเขาเขาทำยังไงเขามาใช้กับวัวยังไงคะน้องต๊อบคะ
ตัวตัว เอ ไอ ตัวเนี้ยค่ะก็คือมันจะเป็นลักษณะเซนเซอร์
อืม
เซนเซอร์จับจับพฤติกรรมจับความเคลื่อนไหวอะค่ะจะจับความเคลื่อนไหววัวบ้างก็จะติดที่ข้อเท้าบ้างก็จะติดที่ปอกที่คอ
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็แต่ละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าหลักการของเขาก็คือจับความเคลื่อนไหวแล้วเขาก็จะจำว่าถ้าการเคลื่อนไหวลักษณะเนี้ยวัวนอนอยู่วัวเคี้ยวเอื้องอยู่ หรือว่าวัวเดินอยู่หรือว่าวัวกำลังเป็นสัตว์อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เอ ไอ เขาก็จะจำจำพฤติกรรมไปเรื่อยๆ แล้วพอเอามาใช้จริงอ่ะก็ เขาก็จะแจ้งเตือนว่าตอนเนี้ยวัววัวตัวเนี้ยอาจจะป่วยนะดูการเคลื่อนไหวไม่ค่อยมีเลยไม่ค่อยเดินมากินไม่ค่อยไม่ค่อยเคี้ยวเอื้องลักษณะเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยให้วัวนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอวัวคุณภาพชีวิตที่ดีเขาก็จะสามารถให้ผลผลิตที่ดีกับเราได้ใช่ไหมคะอันนี้เอามาเอามาใช้นานหรือยังคะน้องตอบคะ
ใช่ ตัวตัว เอ ไอ ป๊อปเพิ่งเริ่มได้ปีเดียวค่ะ
ค่ะ
ใช่ เพิ่งเพิ่งศึกษาได้ถึงตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยมันยังไม่เสถียรเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ต้องเก็บเก็บข้อมูลเก็บอะไรไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
และยังยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ยังไม่กล้าขายแต่ว่าแต่ว่าอยากให้รู้อยากให้เกษตรกรไทยรู้ไว้ว่าเรากำลังกำลังเก็บข้อมูลอยู่นะ
ค่ะ อืมค่ะคือเรากำลังเก็บข้อมูลแล้วก็เหมือนช่วยทำการบ้านให้แล้วถ้าวันหนึ่งเราสามารถพัฒนาจนมันมีความ stable แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นสินค้าหนึ่งของทางด้านกาลครั้งหนึ่งฟาร์มเหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้สินค้าที่แบบโดดเด่นที่แบบพัฒนามานะคะเห็นบอกว่าก็เป็นเป็นพระเอกหนึ่งเหมือนกันของกาลครั้งหนึ่งฟาร์มก็คือเครื่องผลิตเกี่ยวกับตัวมูลวัวเนี่ยใช่ไหมคะ
มูลโคแห้ง
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะเป็นเครื่องผลิตมูลโคแห้งตัวนี้ตัวเนี้ยก็คือแบบว่าปั้มกับมันมาค่อนข้าง
ค่ะ
<laughs> ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วอ่ะหน้าหน้าฝนอ่ะฟาร์มทุกแทบทุกฟาร์มเลยค่ะเขาจะแฉะมากแล้ววัวก็จะอยู่แบบเฉอะแฉะอยู่บนโคลนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าพอเราเอาเครื่องตัวเนี้ยเข้ามาก็คือเครื่องอ่ะจะสามารถทำมูลโคที่เปียกๆในแต่ละวันเลยค่ะแบบรายวันเลย
ค่ะ
พอเข้าเครื่องเนี้ยก็จะออกมาเป็นมูลโคแห้งแห้งได้เลยเขาจะแยกกากกับน้ำออกจากกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็จะกลายเป็นมูลวัวที่แบบที่ดีมากประสิทธิภาพดีมากพอเอาไปแบบแปรรูปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเราก็คิดค้นคิดค้นขึ้นมาเองด้วยใช่ไหมคะใช้ใช้หลักอะไรคือหลายๆคนบอกโอ้โหเก่งจังเลยนะเรื่องของการพัฒนาเรื่องของอุปกรณ์อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบลดต้นทุนเวลาที่เราเอามาใช้ในการเลี้ยงวัวหรือเพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มเรียกเพิ่มรายได้เพิ่มมาให้กับฟาร์มได้เยอะอยู่พอสมควรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่จริงๆตัวเครื่องเครื่องจักรอะต๊อบก็เอาไอเดียมาจากพวกเครื่องเครื่องคั้นกะทิอะค่ะแบบนั้นเลย
อืมเออ
แบบนั้นเลยค่ะเพียงแค่เราเอามาขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำทำให้มันสามารถ อ่าเรียกว่าอะไรแยกกากของมูลวัวได้ความละเอียดของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโหนี่เรียกได้ว่าแบบหยิบพยายามพอเราเราส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าพอเราอยู่เยอะๆเราลงมือทำทุกอย่างแล้วเนี่ยเราได้เห็นปัญหาเราเห็นว่าตรงไหนมันจะเพิ่ม value ได้ตรงไหนที่เราหาข้อมูลเป็นเพราะว่าเราลงพื้นที่จริงจึงทำให้เราได้เห็นโอกาสอีกมากมายที่เกิดจากการทำฟาร์มนี้เลยไหมคะน้องตอบคะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นแบบนั้นเลยค่ะส่วนใหญ่พวกพวกเครื่องจักรพวกระบบต่างๆที่แบบที่เกิดขึ้นในฟาร์มอ่ะก็
อืม
ก็เกิดจากการเห็นปัญหาทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันตอนนี้เนี่ยมีเครื่องจักรอะไรบ้างที่เราขายให้กับตัวเหล่าเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมเนี่ยค่ะที่ขายจากฟาร์มกาลครั้งหนึ่งเลยเป็นแบรนด์ของกาลครั้งหนึ่ง
โอ้ก็ก็ก็จะมีหลายอย่างค่ะมีตั้งแต่อย่างเช่นถ้าเกิดวัวเจ็บกีบเนี่ยเราก็จะมีตั้งแต่ซองแต่งกีบเพราะว่าวัวน้ำหนักเขาเยอะมากเราก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการยกตัวเขายกขาเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
วัวตัวหนึ่งถ้าเจ็บกีบทีแล้วไม่รักษาก็คือจะเสียวัวไปทั้งตัวเลยค่ะ ก็จะ
อืม
ซองแต่งกีบพวกรองเท้าวัว
อืม
รองเท้าวัวมี อ่าใบเจียกีบวัว
ค่ะ
มียันเครื่องผสมอาหารวัวค่ะเป็นเครื่อง ที เอ็ม อาร์
อืม
ลักษณะนี้ก็ ก็แทบจะครบวงจรนะคะจะเป็น <laughs> จะเป็นแบบนั้น
ค่ะซึ่งพวกนี้เราก็ develop พัฒนาที่เราใช้งานแล้วรู้สึกว่าใช้ได้ดีใช้ได้จริงแล้วก็เผยแพร่ออกไปเพื่อให้เพื่อนเกษตรกรทั้งหลายได้นำไปใช้แล้วก็จะได้เกิดผลดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะณวันนี้ถ้าเทียบอัตราส่วนนะระหว่างแบบ Product ที่ได้จากฟาร์มโคนมเองไม่ว่าจะเป็นนมพาสเจอร์ไลซ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานากับเทียบกับอุปกรณ์เหล่านี้สัดส่วนเป็นยังไงคะรายได้ที่มาจากสองช่องทางนี้ค่ะ
สัดส่วนคือสัดส่วนรายได้ของของตัวเครื่องจักรมันจะไม่ค่อยเสถียรคือถ้าเป็นแต่ก่อนก่อนโควิดอะค่ะก็ ก็มันก็จะค่อนข้างนิ่งอยู่แต่ว่าถ้าถ้าให้ต๊อบเทียบก็คือ เท่าเท่ากันเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ทั้งด้านทั้งด้านแปรรูปทั้งเรื่องของเครื่องจักรรายได้ก็
อืม
สูสีกัน
ค่ะโอ้โหก็ถือว่าเขาเขาเรียกอะไรมีส่วนแบ่งสัดส่วนรายได้แทบจะ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมคะสำหรับรายได้ทั้งหมดของกาลครั้งหนึ่งฟาร์มถือว่าน่าสนใจมากเพราะปกติเวลาเป็นฟาร์มหลายๆคนก็จะพุ่งเป้าไปที่
ใช่
Product นะคะที่มาจากตัวโคนมเป็นหลักด้วยใช่ไหมคะแต่เนี้ยมันเป็นมันเป็นมุมคิดที่น่าสนใจที่เราน่าจะไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเรามีการวางเป้าหมายยังไงสำหรับกาลครั้งหนึ่งฟาร์มไหมคะเราจะมีการพัฒนา develop หรือจะเป็นผู้นำด้านเครื่องจักรด้านเอ่อเขาเรียกอะไรตัว อาร์ แอนด์ ดี ในอุปกรณ์ที่ใช้ในฟาร์มโคนมเรามีการวางเป้าหมายอนาคตยังไงกับกาลครั้งหนึ่งฟาร์มบ้างคะน้องตอบคะ
คือคือต๊อบอะ อะต๊อบอะยึดความสุขตัวเองเป็นหลักอะ
ค่ะ
ต๊อบอะชอบชอบที่จะอยู่กับวัวอยู่กับอะไรแบบเนี้ยค่ะเรื่อง
อืม
ถ้าถ้าจะให้พูดถึงเรื่องอนาคตอะต๊อบเคยวางอนาคตแบบทะเยอทะยานมากแล้วสุดท้ายอะ ต๊อบค่อนข้างเจ็บต๊อบก็เลยเลือกที่จะ
อืม
ต๊อบอยากจะ ทุกวันเนี้ยก็คืออยากจะเป็นแบบลักษณะค่อยเป็นค่อยไปทำ
อืม
ทำทุกอย่างที่เราสามารถคุมได้เรา control ได้ ต๊อบถ้าถ้าถ้าเกิดเราดูได้เรามีทีมที่เราไว้ใจได้เงี้ยค่ะเราก็จะค่อยๆขยับโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจะเป็นจะเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าเคยเคยแบบว่าทะเยอทะยานแล้วกลายเป็นว่า บาปไปตกอยู่ที่วัวเงี้ยค่ะเรากลายเป็นว่าเราไม่มีเวลาดูแลวัว
อืม ค่ะ
วัวป่วยวัวอะไรก็ ก็กลายเป็นว่าเออเราไปทำเราไปทำร้ายเขาอ่ะ
อืมค่ะ เพราะว่า
ใช่ค่ะแต่ก็อยากใช่
เลี้ยงวัวนี่เขามีชีวิตด้วยเนาะประหนึ่งแบบว่าถ้าเลี้ยงมาแบบนี้น่าจะโอ้ก็เหมือนรักเสมือนลูกดูแลทุกตัวเพราะว่าถ้าเขาเป็นอะไรใช่ไหมเป็น
ใช่ค่ะ ใช่
feel นั้นเลยไหมคะน้องตอบเพราะฟังดูพี่รู้สึกว่า
ใช่ ใช่ค่ะแบบนั้นเลยคือคือคือฟาร์มฟาร์มลักษณะเนี่ยมันต่างจากโรงงานมากเพราะว่าเราอ่ะมีชีวิตวัวเราเป็นเดิมพัน
ค่ะ
ลูกเราเนี่ยคือชีวิตลูกเราเป็นเดิมพันเลยถ้าเกิดว่าเราดูแลเขาไม่ดีอย่างเงี้ยเขาสามารถไปได้ทุกเมื่อค่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็เลยเน้นว่าถ้าเกิดใครแบบทำฟาร์มปศุสัตว์ก็อย่าลืมดูแล ดูแลวัวที่วัวที่เขาให้รายได้กับเราก่อนเป็นหลัก
ค่ะ
เราก็จะเน้นที่คุณภาพก่อนเป็นหลักค่ะเรื่องปริมาณปริมาณวัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเป็นเรื่องรองแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่เพิ่มนะ
อืม
<laughs> ก็เพิ่มแต่ว่าก็ก็เป็นเรื่องรองค่ะต๊อบอยากให้ฟาร์มของต๊อบเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นฟาร์มที่เด่นในเรื่องของคุณภาพทั้งคุณภาพเรื่องทั้งเครื่องจักรทั้งตัวแปรรูปทั้งตัวนมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะก็คือเราจะไม่เร่งในเรื่องของการพยายามที่จะให้เติบโตแต่ถ้าคุณภาพไม่ได้เนี่ยเราก็ค่อยๆเติบโตไปทีละ step อย่างยั่งยืนน้องตอบจะเน้นแบบนั้นมากกว่าเพราะเมื่อก่อนเราอาจจะได้ประสบการณ์ว่าเออเราตอนแรกเราอาจจะมองใหญ่โตหรือว่ามองในแง่ของเอ่อมองในแง่ของการให้มันอย่างที่น้องตอบบอกใช้คำว่าทะเยอทะยานเยอะจนมันเจอปัญหาเรารู้ละเราก็เลยเราก็เลยกลับมาโฟกัสที่ณปัจจุบันทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมองว่า ต๊อบอาจจะยังเด็กถ้าเกิดว่าต๊อบเร่งอะไรมากเกินไปอ่ะแล้ว
อืม
แล้วประสบการณ์ต๊อบไม่พออ่ะ
อืม
มันก็กลายเป็นว่าต๊อบไปทำบาปวัวแล้วก็เลยอยากให้มันเป็นลักษณะที่เราเราคุมอยู่แล้วเราค่อยๆโตไปเรื่อยๆโตไปพร้อมๆกัน
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ก้าวไปอย่างมั่นคงใช่ไหมคะ วันนี้ถ้าเทียบกับตั้งแต่วันแรกนะคะ Day one ที่มาทำ แล้วก็ โอ้โฮ เจอประสบการณ์หลายอย่างมานี่ทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ น้องต๊อบคะที่ผ่านมา
ก็เจ็ดปีเข้าปีที่แปดแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ก็เป็น แต่เป็น เจ็ด ปี แปด ปีที่พี่เชื่อว่าน่าจะยาวนานและได้คลุกวงในทำทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฟาร์มจริงๆเลยใช่ไหมคะ เราทำด้วยมือสองมือของเราเลย
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อา
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราเราไม่ไม่ทำเองเราก็เราก็จะไม่รู้เลยเราเราก็จะไม่ได้มาถึงขนาดเนี้ยจริงๆค่ะ
อืม ค่ะ นี่ฟังมาถึงตอนนี้หลายๆท่านบอกว่า เออ อยากจะได้ลิ้มรส เอ่อ ตัวนมหรือผลิตภัณฑ์ของตัวฟาร์มกาลครั้งหนึ่ง นี่ปกติตอนนี้เรา เรามีจำหน่ายไป เอ่อ ขนาดมากน้อยขนาดไหนหรือทั่วประเทศหรือยังคะ น้องต๊อบคะ
คือค่ะก็ตัวผลิตภัณฑ์นมนะคะต๊อบก็จะขายแค่ขายแค่ขายอยู่แค่แค่ในเพจ
อืม
ในเพจก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยแต่ส่งสามารถส่งได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือผ่านทางออนไลน์ช่องทางเดียวใช่ไหมคะตอนนี้ เราไม่ได้มีหน้าร้านเป็นออฟไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าตัวต๊อบก็แบบว่าต๊อบมองว่าต๊อบอยากคุม คุมคุณภาพเองด้วย
อืม
อะไรหลายๆเงี้ยเพราะว่าตัวตัวแปรรูปอ่ะมันต้องดูแลด้วยด้วยความเย็น
ค่ะ
เนี่ยค่ะถ้าถ้าเราพลาดก็เดี๋ยวน้องก็จะบูด
อืม
จะเสีย <laughs> เดี๋ยวเสียชื่อ
ค่ะ เราก็เน้นเรื่องคุณภาพ ทุกวันนี้ปริมาณที่ออกมาในแต่ละวันเป็นยังไงคะ
ใช่
สำหรับตัวนมที่ออกมาจำหน่ายค่ะน้องต๊อบ
ตัวคือคือตัวฟาร์มต๊อบเนี่ยค่ะก็ผลิตนมได้อยู่ที่ห้าร้อยกิโลต่อวันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่แบ่งมาแปรรูป
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอีกส่วนส่วนแปรรูปเนี่ยก็จะแปรยังยังขายไม่ค่อยเก่งค่ะแปรอยู่ได้ราวๆสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ส่วนส่วนที่เหลือก็จะเป็นจะเป็นขายส่งสหกรณ์ค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ จะมีแปรรูป มีส่งสหกรณ์ แล้วก็มีขายออนไลน์ ตอนนี้ถ้าใครที่สนใจก็คือเพจ Facebook ชื่อกาลครั้งหนึ่งฟาร์มนี่เลยใช่ไหมคะ พิมพ์ พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเจอหน้าฟาร์ม
ใช่
แล้วก็สามารถสั่ง สั่งผ่านทาง inbox ได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าใครที่สนใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ได้มุมมองแง่คิดที่น่าสนใจมากนะ เราเห็นเด็กผู้หญิงแบบตัวเล็กๆเนาะ แต่ว่าสู้จริงๆ แล้วก็มีมุมคิดที่น่าสนใจเป็นต้นแบบสำหรับคนที่จะเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างดีทีเดียวนะคะ สุดท้ายอยากให้น้องต๊อบฝากอะไรถึงน้องๆรุ่นใหม่นิดนึง เดี๋ยวนี้หลายๆคนก็อยากจะเป็นผู้ประกอบการค่ะ ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ที่โอ้โหเจอรับน้องมาค่อนข้างหนักค่ะ ฝากอะไรถึงน้องๆที่ฟังอยู่นิดนึงค่ะ
คือก็ถ้าถ้าถ้าจะฝากบอกต๊อบก็อยากบอกแค่ว่าการที่แบบ ต๊อบรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้จนได้มาเป็นฟาร์มขนาดนี้แปรรูปแบบนี้ สิ่งที่ต้องใช้แบบเป็นหลักเลยอ่ะก็คือใจใจอ่ะต้องต้องนิ่งและมั่นคง
ค่ะ อืม
เอาง่ายๆแค่ชื่อกาลครั้งหนึ่งฟาร์มต๊อบอะบางทีต๊อบก็ยังโดนแบบโดนหัวเราะเยาะนะ <laughs> ชื่อแปลกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ขอขอแค่ว่าขอแค่มีมีใจที่แน่วแน่ว่าเรา happy ในในอาชีพของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดินเดินไปเรื่อยๆทำดีไปเรื่อยๆสุดท้ายจะมีคนเห็นจริงๆป๊อปป๊อปก็ทำเรื่อยๆสม่ำเสมอไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็มีคนเห็นคุณค่าในคุณค่าในตัวป๊อปในฟาร์มป๊อปจริงๆก็ไม่รับรองเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าตั้งใจทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะมันจะคุ้มค่าในที่สุดจนถึงตอนตอนสุดท้ายแล้วอ่ะมันคุ้มมันคุ้มแน่นอนขอแค่ขอแค่ให้พยายามให้อดทน
อืม อืม ค่ะ พยายามอดทน มีจิตใจที่ตั้งมั่น แล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอย่างที่น้องต๊อบผ่านมาทั้งหมดนะ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานั้นลุยมาทุกสถานการณ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นต้นแบบนะคะที่ดีให้กับคนที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจในวันนี้นะ วันนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกได้แล้วนะว่าทำธุรกิจจริงๆ มันไม่ใช่แค่เหมือนเรามีทุนเพียงอย่างเดียวใช่ไหมน้องต๊อบ เราต้องมีความรู้ต้องมีหลายๆอย่างที่เราต้องไปเผชิญข้างหน้าอีกมากมายทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะการการปรับตัวก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะอย่างแบบว่าอย่างที่อย่างที่เนี้ยคือเรียกได้ว่าเรียกได้เลยว่าแบบบ้านบ้านนอกมากอะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราปรับตัวได้ให้เข้ากับสถานการณ์เราจริงๆอยู่ที่ไหนก็หาเงินได้แบบเพราะเนี่ยอยากจะสนับสนุนให้ให้กลับไปอยู่ที่บ้านกันนะเพราะว่ายุคสมัยนี้แล้วอ่ะเขาออนไลน์กันได้อ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอแค่เราปรับตัวได้ใช่ค่ะชีวิตเราก็จะ happy happy ในสิ่งที่มีในสิ่งที่อยู่
อืม ค่ะ
ใช่
โอ้ ก็ถือว่าเป็นในแง่ของการสำนึกรักบ้านเกิด แล้วก็การได้นำความรู้ความเชี่ยวชาญกลับมาพัฒนาท้องถิ่นพัฒนาเกษตรกรด้วยเหมือนที่น้องต๊อบทำตอนนี้นะ เพราะว่าก็มีอุปกรณ์มีอะไรดีๆ มีความรู้ดีๆที่จะมาเผยแผ่ให้กับทางด้านของเกษตรกรในชุมชนที่เราก็เติบเกิดและเติบโตมาด้วยใช่ไหมคะ โอ้วันนี้ได้ข้อมูลได้แง่คิดได้มุมมองที่ดีมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่มีหลายๆท่านทักเข้ามานะ คุณยุทธนาบอกน่าสนใจมาก คุณวันเพ็ญก็ยกนิ้วโป้งมาให้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ น้องต๊อบที่เข้ามาพูดคุยกันนะ โอกาสหน้าได้พูดคุยกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่บิว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องต๊อบนะคะ รสิตาจรดลนะคะ เจ้าของกาลครั้งหนึ่งฟาร์มนะคะ น่าจะได้แง่คิดที่ดีในเรื่องของการทำธุรกิจนะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่ว่ามีจิตใจที่มุ่งมั่นนะคะ ใครที่จะเริ่มต้นธุรกิจก็นำแนวทางตรงนี้ไปเป็นต้นแบบนำมุมคิดตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็ใช้ความจุดเด่นของความเป็นคนรุ่นใหม่นะ ทำให้ธุรกิจนั้นเติบโตขึ้นมาได้ ใช้เทคนิคเข้ามาช่วยถือว่าน่าสนใจมากทีเดียวนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สำหรับ Thinking Network นะคะ สามารถติดตามกันได้เป็นประจำแบบนี้นะคะ เที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ